สวัสดีค่ะวันนี้ยายปานจะพามาดูพริกนะคะที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ เขากำลังแตกกอใหญ่เลยนะคะแล้วก็ออกดอกให้เราค่ะ ใบพริกของยายปานนะคะก็ใบเขียวงามด้วยนะคะแล้วก็ติดดอกดกด้วย ขั้วเหนียวนะคะ ดอกไม่ร่วงค่ะแล้วก็ติดลูกนะคะ วันนี้นะคะยายปานก็จะพามาใส่ปุ๋ยนะคะทำยังไงให้พริกของเราออกดอกดก ขั้วเหนียวแบบนี้นะคะแล้วก็ใบเขียวงามค่ะ มาดูต้นนี้นะคะยายปานบำรุงใส่ปุ๋ยเอาไว้ลูกดกเลยค่ะดอกไม่ร่วงนะคะเราจะไปใส่ปุ๋ยบำรุงกับต้นพริกของเรานะคะให้เขาออกดอกติดผลแบบนี้นะคะ บำรุงง่ายๆค่ะเราจะไปทำกันเลยค่ะ ปุ๋ยของยายปานในวันนี้นะคะก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังนะคะแล้วก็มีกะปิค่ะ ผงชูรสนะคะไข่ไก่1ฟองนะคะเราจะมาทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะยายปานก็จะมาตอกไข่ก่อนค่ะ ยายปานจะใช้กะปินะคะครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เอาใส่ไปเลยนะคะที่จริงก็ต้องละลายกะปิก่อนแต่ยายปานเราตอกไข่ใส่ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวละลายกับไข่ก่อนนะคะ ไข่ของเรานะคะเขาก็มีโปรตีนมากมายอยู่แล้วนะคะแล้วก็ส่วนกะปินะคะทำให้ติดดอกออกผลได้ดี ต่อมานะคะยายปานจะใช้ผงชูรสค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะเร่งดอกเร่งผลได้อย่างดีเลยนะคะผงชูรส ทำให้พืชผักของเราเขียวงามด้วยค่ะ ตีส่วนผสมนะคะให้ละลายให้เข้ากันค่ะ ต่อมานะคะยายปานจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะใส่ลงไป1ฝานะคะ ทำให้พืชผักของเราเจริญเติบโตได้ดีนะคะเร่งรากได้อย่างดีค่ะ ทำให้ติดดอกออกผล ขั้วเหนียวนะคะดอกไม่ร่วงค่ะปังก็จะให้ไข่กะปิผงชูรสนะคะ เวลาเราตีอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะละลายพร้อมกันค่ะ กับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวก็ละลายแล้วนะคะ ต่อมานะคะยายปานเตรียมน้ำไว้นะคะ20 ลิตรค่ะ ถังละ10 ลิตรนะคะยายปานก็จะใช้นี่ค่ะที่เราผสมไว้นะคะ เทลงไปเลยค่ะแบ่งครึ่งนะคะ นี่นะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ ยายปางก็จะใช้รดเลยนะคะ นี่นะคะ ใช้รดได้เลยค่ะ ทำให้พริกของเรานะคะขั้วเหนียวติดดอกออกผลได้ดีเลยนะคะยายปานจะใส่อาทิตย์ละครั้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักชีลาวนะคะ ใช้รดเลยค่ะ บำรุงพืชผักได้ทุกชนิดนะคะ สูตรนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสะระแหน่นะคะ รดได้เลยค่ะ พริกนะคะยายปานปลูกเอาไว้นะคะ ในกระถางนะคะกำลังแตกใบใหม่เลยนะคะ รดได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบกะเพรานะคะ รดได้เลย ใบใหญ่ใบเขียวใบงามแบบนี้นะคะ ใบกะเพรา สูตรนี้นะคะก็ลองไปทำใช้ดูค่ะพริกดกขั้วเหนียวนะคะ ใบใหญ่ใบเขียวงามค่ะ ดอกไม่ร่วงด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ